สวัสดีค่ะวันนี้ก็มีปากีคาเนเฟสนั่งกินด้วยมีคนมานี่ค่ะน,น้องเข้ามากินเนี่ยอ oh, <laughs> ชมากูดเนะเขารู้จักทำเห็นไหมเขาเขาย่างเนี่ยเขาย่างเนี่ยดูเขาย่างเขาต้องเทไอ้ที่นั้นด้วยลงไปรา้บนตัวอยั่นเนี้ยชมากูดเนี Jawohl, der Lachmann, ja. oh, young man. Das Brot ist frisch. ist auch noch <laughs> Ten, ten Jahre na, er lebt mir du. You okay, sehnste, ne? Jung. Yes. You okay, ne? Sehnste, wie Ten Jahre zurück, ne? Ten Jahre, jo, eine. Ten Jahre, er lebt เขาว่าอยู่ที่นี่มาสิบปีแล้วก็เขามายังกันคุยกัน ฮัลโหลบิ๊กบอทบุ๊คไว้ นูนก็มีปาร์ตี้กินข้างนูนมีเรั่งอยู่โอเคคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะใหม่ค่ะน้องนั้นคนฟิลิปปินส์ค่ะ สวัสดีค่ะ